ท่านผู้ชมเคยทราบหรือไม่ว่า วัดพระธาตุดอยสุเทพที่ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขาสูงนั้น มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอย่างไร ทำไมสถานที่แห่งนี้ถึงเป็นจุดศูนย์รวมแห่งศรัทธาของชาวเชียงใหม่และผู้คนทั่วสารทิศ วันนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางย้อนเวลากลับไปสำรวจเรื่องราวที่น่าสนใจของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ตั้งแต่ตำนานการก่อตั้ง ความสำคัญทางศาสนา สถาปัตยกรรมที่งดงาม และบทบาทของวัดในวัฒนธรรมล้านนา เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าหากพร้อมแล้ว หลับตาลงอย่างช้าๆ ผมจะพาเพื่อนๆย้อนเวลากลับไปเมื่อหกร้อยกว่าปีที่แล้ว ในปีพุทธศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง พระยากือนาธรรมิกราช พระมหากษัตริย์พระองค์ที่หกแห่งอาณาจักรล้านนา ได้นิมนต์พระสุมนเถระเผยแพร่พระพุทธศาสนายังเมืองเชียงใหม่ พระสุมนเถระได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่ค้นพบณเมืองปางจามาด้วย เมื่อพระบรมสารีริกธาตุเดินทางมาถึงยังอาณาจักรล้านนา พระบรมสารีริกธาตุที่ได้อัญเชิญมานั้นได้แสดงอภินิหารแยกจากหนึ่งองค์เป็นสององค์ เมื่อพระยากือนาทรงได้ทอดพระเนตรเห็นเหตุการณ์อันอัศจรรย์เยี่ยงนั้นแล้ว พระองค์ทรงปิติสุขเป็นยิ่งนัก พระองค์ทรงได้ถวายที่ดินอันเป็นที่ตั้งของพระราชอุทยานในพระราชวังของพระองค์นั้นเอง ในการสร้างวัดปุปผารามหรือวัดสวนดอก เมื่อสร้างเสร็จแล้วพระองค์จึงนิมนต์พระสุมนเถระไปจำพรรษา อีกทั้งพระองค์ยังโปรดเกล้าให้นำพระบรมสารีริกธาตุหนึ่งในสององค์บรรจุไว้ในพระเจดีย์ของวัดบุปผารามอีกด้วย ส่วนพระบรมสารีริกธาตุอีกพระองค์หนึ่ง พระยากือนาและพระสุมนเถระได้อัญเชิญขึ้นประดิษฐานในสรรพคตบนหลังช้าง อธิษฐานเสี่ยงช้างมงคลเพื่อเสี่ยงทายสถานที่ประดิษฐาน ช้างออกเดินทางจากประตูหัวเวียงและเดินมุ่งหน้าขึ้นสู่ดอยอ้อยช้าง พอช้างมงคลไต่ราวดอยขึ้นมาถึงยอดดอยอ้อยช้าง ช้างได้ร้องสะเทือนสามครั้ง พร้อมกับทำประทักษิณสามรอบ แล้วคุกเข่าอยู่เหนือยอดดอย พญากือนาจึงให้เชิญพระบรมสารีริกธาตุลงจากหลังช้าง ช้างมงคลเชือกนั้นก็ได้ล้มไป จึงโปรดเกล้าให้ขุดดินลึกสามศอก เอาแท่นหินเจ็ดแท่น มาวางเป็นรูปหีบใหญ่ในหลุม แล้วอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุลงประดิษฐานไว้ จากนั้นถมด้วยหิน แล้วก่อพระเจดีย์สูงห้าวาขึ้นเหนือหลุมนั้น ด้วยเหตุนี้จึงห้ามพุทธศาสนิกชนที่ไปนมัสการสวมรองเท้าในบริเวณพระธาตุ ในปีพุทธศักราชที่ สอง พันแปดสิบเอ็ด พระเมืองเกศเกล้า พระองค์ทรงนิมนต์พระมหาญาณมงคลโพ วัดอโศการาม จังหวัดลำพูน ให้สร้างเสริมพระเจดีย์ให้สูงกว่าเดิม เป็นกว้าง สิบสอง ศอก สูง สี่สิบสี่ ศอก พร้อมทั้งให้ช่างนำทองคำแท้ทำเป็นรูปดอกบัวทองคำใส่บนยอดพระเจดีย์ ต่อมาท้าวคำซายทรงโปรดเกล้าให้ตีทองคำเป็นแผ่นทองจังโก้หุ้มพระเจดีย์ ในปีพุทธศักราชที่ สองพันแปดสิบห้า พระมหาญาณมงคลโพ วัดอโศการาม สร้างพระวิหารทิศตะวันออกและทิศตะวันตก พร้อมทั้งระเบียงรอบพระธาตุ ต่อมาในปีพุทธศักราชที่ สองพันเก้าสิบ พระมหาญาณมงคลโพได้สร้างบันไดทางขึ้นนาคหลวงทั้งสองข้างเพื่อให้ประชาชนขึ้นสักการะพระบรมธาตุดอยสุเทพได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น และในปีพุทธศักราชที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาไทย ได้สร้างถนนขึ้นดอยสุเทพ ซึ่งภายหลังได้เป็นส่วนหนึ่งของทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ เมื่อแรกสร้างมีชื่อว่าถนนดอยสุเทพ ครั้นต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นถนนศรีวิชัย เพื่อเป็นเกียรติแด่ครูบาศรีวิชัย ต่อมาวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรมหาวิหารได้รับประกาศเป็นโบราณสถานสำคัญสำหรับชาติ ก็จบกันไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับประวัติของวัดพระธาตุดอยสุเทพ กระผมในฐานะที่เป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ ก็มีความปลื้มปิติใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้เผยแพร่ความรู้ในด้านประวัติศาสตร์ของสถานที่สำคัญในจังหวัดเชียงใหม่ และผมก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปของเรานะครับ และสุดท้ายนี้ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แต่ที่แน่ๆ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ